ทางสำนักงานพื้นที่การศึกษาเนี่ยนอกจากทางศึกษานิเทศแล้ว วันนี้มีอีกเสียงหนึ่งนะคะ มีอีกท่านหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโรงเรียนขนาดเล็กไปด้วยกัน เช่นเดียวกัน วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวชิรนุช พรหมพัฒน์ค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองผอคะ สวัสดีค่ะ ท่านรองผอวชิรนุชนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากจะทราบถึง ทางเขตนะคะ นโยบายของทางเขต ว่ามีนโยบายที่จะผลักดัน หรือว่าช่วยเหลือโรงเรียนขนาดเล็กที่เรารับผิดชอบอยู่เนี้ยอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของ สำนักงานเขตพื้นที่เนาะ ก่อนที่จะอธิบายนี่ถามคุณทรายก่อนได้ไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เออว่าเออโครงการดีๆอย่างเงี้ยเป็นไปเป็นมายังไงถึงได้มาเป็นดงน้อยถึงได้มาเป็นกาฬสินธุ์เขตหนึ่งมีที่ไปที่มาคือตอนนี้คือลองหาที่ไปที่มาไม่เจอถามสนก็ไม่รู้ถามผอโรงเรียนก็ไม่รู้ว่าที่ไปที่มามันเป็นยังไงก็เลยอยากรู้ก่อน
อ๋ออันนี้คือที่เราที่เราเลือกโรงเรียนดงน้อยใช่ไหมคะ
ขอขออนุญาต
ใช่ใช่แล้วผ่านใครหรือติดต่อใครยังไงคะ
พอดีอันนี้ที่เราเลือกโรงเรียนดงน้อยมาเนี่ย เนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ท่านรองผอฟังก่อน <laughs> ท่านรองผออาจจะยังไม่เห็นภาพรวม คืออันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมของโครงการ De-Schooling Project นะคะ ก็คือโรงเรียนข้ามเส้น เราก็จะมีการหาโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ถึงหัวข้อ topic ต่างๆ เราก็จะจัดกิจกรรมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ซึ่งเป็นภายใต้ของไทย พี บี เอส ค่ะ องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ทางไทย พี บี เอส เนี่ยเขาอยากจะผลักดันให้เกิดพื้นที่ที่จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เราใช้ชื่อพื้นที่นี้เนี่ยว่า Change Agent to Changing Space อ่าอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมานะคะ Change Agent to Changing Space เนี่ยนะคะ แล้วเราจัดกันมาครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ สามสิบห้า แล้ว ในแต่ละครั้งก็จะมี topic หรือว่าหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยหัวข้อของเราก็คือเล่นเรียนรู้สู่บูรณาการ พลิกโฉมโรงเรียนขนาดเล็ก แก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น อันนี้คือหัวข้อที่เราตั้งมาใช่ไหมคะท่านรองผอทีนี้เราก็มาดูว่าโรงเรียนไหน ในเนี่ยในสพฐที่เข้าข่ายของโรงเรียนขนาดเล็ก ครูไม่ครบชั้น แล้วก็มีการพัฒนา มีการพัฒนาจนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในเชิงประจักษ์ อาจจะเป็นผลงานของคุณครูนะคะ แล้วก็ผลงานของนักเรียนต่างๆ เราก็จะมีทีมงานหลังบ้านค่ะ ท่านรองผอ.ไปเฟ้นหา <laughs> โรงเรียนนะคะ ที่เข้าตากรรมการ แล้วเราคิดว่า โอ้โห เนี่ยแหละ เป็นโรงเรียนที่จะเป็นต้นแบบได้ เป็นโรงเรียนที่จะเป็นตัวอย่างได้ ก็เข้าใจว่าทีมงานของเราเนี่ยน่าจะไปเข้าตาโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์ตรงที่เขาไปได้รางวัลอะไรต่างๆมามากมายเลยนะคะ ทั้งในส่วนของโครงการศิลปหัตถกรรมอะไรต่างๆ นักเรียนด้วยในระดับภาคด้วย ทั้งๆที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วพอเข้าไปดูข้อมูลเนี่ย ก็ปรากฏว่า โอ้ มีการพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่อง นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทางทีมงานหลังบ้านของเราเนี่ย ติดต่อเข้าไป อยากจะพูดคุยกับโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์ว่ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือคร่าวๆของโปรเจกต์ Deschooling ของเรา
คนมีคนไปแอบเจอเนาะมีคนไป
ใช่
โดนใจอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ผลงานเข้าตากรรมการโดนใจนะคะ
อืม
ก็เลยเชิญมา มาร่วมพูดคุยกันจะได้เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่อื่นๆด้วยค่ะ
ทีนี้คำถามที่น้องทรายถามว่าสนับสนุนยังไงกับเพื่อนยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
เอ่อกาฬสินธุ์เขตหนึ่งมีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ตอนนี้ประมาณ อยู่อยู่ร้อยสิบสามโรงอะนะคะ
ค่ะ
ก็จากทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสามก็เทียบเป็นเลขกลมๆก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะเลขกลมๆนะ ซึ่งเป็นจำนวนโรงเรียนขนาดที่มีเยอะที่สุดนะนะ เยอะที่สุดนะคะซึ่งในภาพของสปทก็เช่นเดียวกันประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน เลขกลมๆนะ เลขกลมๆก็เช่นเดียวกันในสัดส่วนนี้ถ้าถามว่าทางเขตพื้นที่มีส่วนช่วยสนับสนุนอย่างไร อย่างนี้เลยก็ ด้วยความที่ งบประมาณ มีขีดจำกัดเราก็จะให้ความช่วยเหลือในส่วนที่เป็นยกตัวอย่างดงน้อยเลยนะคะ ในส่วนที่เป็น คนนะทรัพยากรคน ทรัพยากรคนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยที่ที่ลองเข้ามาดูแลส่วนนี้ก็ทราบว่า ดงน้อยเนี่ยมีนักเรียนน้อยประมาณหกสิบเนาะ
ค่ะ
อ่าซึ่งผู้บริหารก่อนหน้านี้นะคะร่วมมือกันกับจับไม้ส่งมือกับผอ.คนนี้นะคะ ก็ทำให้มีผลงานเนาะ
ค่ะ
มีผลงานทำให้สิ่งที่เขตพื้นที่เนี่ยซึ่งก็ช่วยโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้วยความเสมอภาคเนี่ยเราก็ให้คน ให้คนการที่ทางเขตพื้นที่หรือหน่วยต้นสังกัดจะให้สนับสนุนเรื่องคนนี้มันก็ต้องไปสอดคล้องกับเกณฑ์กคสนะคะ เกณฑ์กคสอย่างดงน้อยเนี่ยให้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีครู สามสี่ คนตอนนี้มีครูประจำการแล้วเจ็ดคนแล้วก็มีครูอะไรเพิ่มไปอีกอันนี้ใช้คำว่าครูอะไรมันจะได้ดูง่ายแต่ไม่ได้ได้ลดค่าใครนะคะก็คือมีพนักงานราชการซึ่งมันก็จะไม่ได้ไปรวมในเกณฑ์อัตรากำลังก็ให้เพิ่มไปด้วยตอนนี้ก็ดงน้อยก็
ค่ะ ค่ะ
กับ กับปริมาณของนักเรียนที่เพิ่มขึ้น ก็จะมีเรื่องคนเข้าไป support ไม่ว่าจะเป็นเอกภาษาไทย เอกวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็คุณครูตุ๊กที่อยู่อยู่ตรงนี้มานานแล้วด้วยเนี่ย อันนี้ก็คือส่วนที่เรา support ไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปีหกห้าก็ได้
ค่ะ
หกหกก็ได้ หกเจ็ดก็ได้ แล้วก็เมื่อกี้ววสิบหกที่ไปก็ก็ได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทางดงน้อยได้ทรัพยากรที่เป็นการช่วยเหลือนะคะ จัดสรรพนักงานข้าราชการเอกภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกที่สำคัญจำเป็นที่ทางโรงเรียนขนาดเล็กจำเป็นจะต้องมีตามมาตรฐานวิชาเอกนะคะ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือจะเป็นงบประมาณ
ค่ะ
งบประมาณนี่ดงน้อยก็ได้อย่างต่อเนื่องเหมือนทุกโรงเรียนนะคะ แต่ได้การทำมาได้อย่างต่อเนื่องก็คือได้ตามความต้องการจำเป็นของโรงเรียนนะคะ งบซ่อมแซมก็ให้ตามปกติตามแต่ละปีที่ที่ได้นะคะ ดงน้อยก็จะได้อย่างต่อเนื่องโต๊ะเก้าอี้ก็ได้ซ่อมแซมก็ได้ซ่อมแซมวาตภัยซ่อมแซมปกติ ตึกหลังโน้นตึกหลังนี้ที่ท่านผอ.ประเดิมเล่ามาตั้งแต่เช้าก็เป็นการซ่อมแซมให้อยู่ในช่วงที่ใช้งานได้
ค่ะ
จนกระทั่งงบประมาณเหล่านี้ท่านผอ.ประเดิมเห็นคุณค่าก็เอาสิ่งเหล่านี้ไป เขียนคิ้วทาปากเหมือนกับทำให้ห้องเรียนอาคารเรียน สะอาดและก็ใหม่ภายใต้งบประมาณที่ได้อะค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงบประมาณของชุมชนด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ทำงานที่ที่ใช้งบประมาณที่ได้รับสนับสนุนกับไอเดียและก็มุมมองที่ท่านผอ.ประเดิมมองเห็นก็ทำให้โรงเรียน ธรรมดาธรรมดานี่แหละ พอเดินเข้าไปข้างในมีห้องประชุมมีมุมโน้นมีมุมนั้นมุมนี้ได้เป็นที่น่าสนใจด้วย อันนี้คืออยู่ในที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือส่วน อีกอันนึงก็คือครุภัณฑ์สื่อต่างๆ อันนี้ก็จะได้เหมือนกันกับโรงเรียนอื่นๆนะคะ
ค่ะ
คือที่ที่กล่าวถึงสำคัญโรงเรียนขนาดเล็กเลยคือต้องมี ดี แอล ที วี นะคะและตอนนี้ก็คือ
อ่า
ดี แอล ที วี ตั้งแต่ยุคแรก ทีวีเล็ก จนกระทั่ง ดี แอล ที วี ยุคใหม่จนกระทั่งตอนนี้เป็น New ดี แอล ที วี ที่ครูไม่ต้องปริ้นเอกสารแล้ว ซึ่งทางมูลนิธินะคะ โดยการร่วมมือกับสพท.ก็จัดให้เป็นแบบฝึกกิจกรรมอะไรต่างๆมา support อำนวยความสะดวกให้กับคุณครูเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ที่สุดยอดมาก แล้วก็มันเปลี่ยนไปตาม ตาม ยุคเนาะ ทางสพท.เอง ทางมูลนิธิเองก็มองว่าโรงเรียนขนาดเล็กนี่เขาใช้เขามีข้อจำกัดแบบนี้ก็สนับสนุนมาให้ อันนี้คือเรื่องของการสนับสนุน ส่วนวิชาการ วิชาการก็คือ ทุกเวทีที่เรามองเห็น มองเห็นผ่านศึกษานิเทศ
ค่ะ
มองเห็นผ่านเวทีประชุมที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มองเห็นผ่าน เวทีที่มีการนำเสนองาน best practice ที่ทางเขตพื้นที่จัดให้มีโครงการให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนได้แสดงศักยภาพ เราก็จะมองเห็นว่า
ค่ะ
โรงเรียนแต่ละโรงมีผลงานโรงเรียนแต่ละโรงมีความโดดเด่นมีจุดแข็ง เนี่ย
ค่ะ
ทางเขตพื้นที่ก็จะเปิดเวทีโดย ให้ศึกษานิเทศไปก๊อกก๊อกก๊อกเออเคาะต่อนะก๊อกก๊อกก๊อก ท่านผอสนใจไหมคือจะไม่บังคับว่าคุณจะต้อง
อ่าค่ะ
ทำมาเสนอนะคุณจะต้องไม่เราจะก๊อกก๊อกก๊อก แล้วทีนี้ด้วยความที่โรงเรียนแห่งนี้
อืม
ถูก ถูกถูกหล่อหลอมนะด้วยชุมชนที่เข้มแข็งอันนี้ชุมชนเข้มแข็งเป็นเป็นสิ่งที่เรามองเห็นอยู่แล้ว หล่อหลอมมา ลักษณะนี้เขาก็ตอบรับ และก็ผอสองสองพูดถึงผอที่ที่ลองสัมผัสสองสองรุ่นต่อเนื่องนี่นะคะ เป็นผู้บริหารโรงเรียนยุคใหม่ที่ไม่ปฏิเสธนโยบาย
อืม ค่ะ
อยู่รอดด้วยการ หนึ่งละหาหาความเป็นตัวตนให้เจอแต่ ไม่เคยที่จะไม่ขับเคลื่อนนโยบาย ในขณะที่ครูที่เป็นจุดแข็งที่อยู่ในโรงเรียน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ก็ให้การสนับสนุนถึงแม้จะเปลี่ยนถ่ายรุ่นยุคเก่าย้ายออกไปแล้วหลายคนนะครูเก่งหลายคนนะที่นี่ที่สร้างผลงานมานะคะที่สร้างผลงานที่เสียสละเวลาเสาร์อาทิตย์ไม่คิดตังค์แล้วก็มาเตรียมความพร้อมให้กับลูกๆนักเรียนจนกระทั่งเขามีผลสัมฤทธิ์ทางโอเน็ตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่นะคะก็ก็เหลือครูตุ๊กคนเดียวมั้งรุ่นเก่า <laughs> ทางนั้นก็จะเป็นรุ่น
เยี่ยมเลย คุณครูคือใจ
<laughs>
ใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่อันนี้คือ
ค่ะ
คือเวทีที่ที่เป็นเรามองเห็นเวทีและอีกอันหนึ่งก็คือเวทีที่สนับสนุนผ่านโครงการของสพทก็มีด้วยอันนี้ก็ให้ให้ครูเขาสนใจสมัครผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเป็นลดภาระเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครูก็ได้รับตอบรับถ้าบอกว่าโรงเรียนไหนร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านท่านสนก็จะบอกว่าท่านรอง กลุ่มเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะอะไรอย่างประมาณเนี้ยคือ
<chuckles> ค่ะ
จะเป็นประมาณเนี้ยก็คือเรื่องของการจัดให้มีสิ่งเหล่านี้ได้ครูได้พัฒนานะคะผู้บริหารได้มีเวทีนะคะตลอดจนสนับสนุนตามบทบาทภารกิจของเขตพื้นที่ในเรื่องราวเหล่านี้อันนี้คือสิ่งที่เราดำเนินการอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเรามองเห็นการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์ตั้งแต่แรกเลยมาจนถึงวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คงไม่ต่างจากน้องทรายที่เห็นเนาะเรื่องรางวัลไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
รางวัลเห็นอยู่แล้วเหตุผลก็น่าจะเป็นว่าที่ที่ลองมองเห็นสิ่งอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับ โรงเรียนขนาดเล็ก คนที่เขาอยู่ข้างในน่ะเขาไม่ได้ด้อยค่าตัวเอง เขามองว่าเขาจะต้องสร้างลองมองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.ประเดิมหรือผอ.ก่อนหน้านี้
ค่ะ
โดยโดยกลไกสำคัญที่อยู่ข้างในคือคุณครูอ่ะโดยเฉพาะคนรุ่นก่อนนะเป็นครูของชุมชนเลยนะผอ.ประเดิมก็เป็นเขยบ้านนี้นะน้องทราย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ เป็นลูกเขยบ้านนี้นี่คือจุดแข็งแข็งของเขานะคะและครูรุ่นใหม่ที่มาก็มาปรับตัวและอยู่ด้วยกันมองว่า เขาทำให้โรงเรียนของเขาน่ะถ้าพูดถึงชื่อดงน้อยสงเคราะห์เขาพยายามทำนะ
ค่ะ
มันจะต้องพูดถึงชื่อนี้แล้วมันจะต้องภูมิใจเหมือนพูดถึงเตรียมอุดมอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นเลยอันอย่างเงี้ยเลยอะค่ะเหมือนพูดถึงจุฬาภรณ์เหมือนพูดถึงกาญจนาภิเษกเขาพยายามทำให้ให้เขาได้เอ่ยชื่อของเขาแล้วเขาเขามีความภูมิใจอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่จับต้องได้ก็แน่นอนเนาะ ก่อนหน้านี้มีมีนักเรียนหก หกสี่สิบหกสิบคน แล้วก็มาไปคุยกับชาวบ้านมาสร้างอาคารอนุบาล เหมือนเอาอื่นๆไปก่อนเอาอนุบาลมาอนุบาลเพิ่มขึ้นนั่นก็คืออนุบาลเพิ่มนี่คือนักเรียนเพิ่มแล้วนะ
ค่ะ
กลยุทธ์เขาคือสร้างอนุบาลคือนักเรียนเพิ่มขึ้นนะแล้วก็เพิ่มมาต่อเนื่องเดี๋ยวนี้ก็เกือบร้อยใช้คำว่าเกือบร้อยเนาะ จากหกสิบไปเกือบร้อยมันไม่น้อยนะน้องทราย
ค่ะ
มันไม่ได้น้อยนะอันนี้คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงแล้วก็เขาก็มีความภูมิใจเหมือนครูตุ๊กเขาจะ
ค่ะ
ครูตุ๊กก็เป็นพี่สะใภ้ของรองเนาะ <laughs>
<laughs>
ครูตุ๊กเป็นพี่สะใภ้ของเรา
ชุมชนเข้มแข็งค่ะรอง ชุมชนเข้มแข็ง
พี่ตุ๊กเป็นพี่สะใภ้เขาอยู่กับพี่ชายรองซึ่งเป็นคนที่มีอุดมการณ์ครูตุ๊กก็ไม่ทิ้งหรอกอุดมการณ์รักบ้านเกิดเหมือนที่เขาพูดว่าเขาจะต้องกลับมาเป็นครูที่ดีที่นี่เห็นได้เขาก็เป็นที่พึ่งของผอ.โรงเรียนทุกคนนะคะที่เขาเข้ามา
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็สิ่งที่มองเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการที่ครูรุ่นเก่าเหล่านี้
อืม
เขาได้ทำโครงการเชิญเชิญเครือข่ายของเขามาจัดเตรียมความพร้อมให้เด็ก โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที เสาร์อาทิตย์นะทำอยู่ต่อเนื่องมาเสียสละเวลาเหล่านี้โดยโดยเขาไม่ได้คิดตังค์ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรเลยเขาทำด้วยเขารักโรงเรียนอ่ะสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งต่อยอดมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ อืม
พอเราทุกวันนี้ก็คือเราจัดครูตรงเอกตรงวิชาไปให้ครูเหล่านั้นก็มาจับมือกันเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพที่ทางหน่วยงานต้นสังกัดอยากเห็นอยากเห็นคะแนนโอเน็ตเขาก็ พอสอนแล้วนะสอนวิชาหลักสอนบูรณาการในภาคบ่ายเสร็จแล้วเขาก็มาเตรียมความพร้อมเรื่องเหล่านี้โดยเขาไม่ทิ้งหลักสูตรไม่ทิ้งมาตรฐานไม่ทิ้งตัวชี้วัดอันนี้ก็ทำให้โอเน็ตเขาอยู่ในระดับแนวหน้ามาตลอดเลยนะคะแล้วสำหรับโรงเรียนเหล่านี้
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
และก็รางวัลที่น้องทรายเห็นรางวัลเนี่ย ถ้าเป็นผู้บริหารที่ที่โรงเรียนไม่เติบโตอาจจะมองว่าอาจจะมองว่าเป็นภาระเนาะ
อ๋อ ค่ะ
แต่โรงเรียนนี้เขามองว่าแม้กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยมันสร้างความภูมิใจ
อืม
ให้เขาตั้งแต่รางวัลระดับโรงเรียนที่ให้กันหน้าเสาธง
ค่ะ
รางวัลระดับกลุ่มเครือข่ายที่ให้รางวัลแค่สิบห้าโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่จนถึงระดับชาติโดยโดยเฉพาะเขามีครูเอกวิทย์ที่น้องเขาพูดถึงเมื่อกี้นั้นคือ ถ้าเป็นภาษาแพทย์เขาเรียกว่าเฉพาะทางเนาะ
ค่ะ
เป็นรางวัลเฉพาะทางที่ครูแต่ละคนพึงมีอ่ะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไปสู่ความก้าวหน้าของตัวเองในขณะที่เด็กก็ได้รับการพัฒนาด้วยอย่างเงี้ยน้องสาย
อืมค่ะ
อันนี้เป็นคำตอบได้ไหมอ่ะที่ลองมองประมาณเออ
เห็นภาพ เห็นภาพเลยค่ะ ก็คือมาทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพเปลี่ยนแปลง
เป็นเป็นอย่างนั้น เออ
พร้อมๆกันเลยนะคะ
นี่คือที่มองเห็นนะคะใช่ใช่
ค่ะ ท่านรองมองแนวทางในการพัฒนาหรือว่าส่งเสริมดงน้อยสงเคราะห์ในอนาคตยังไงบ้างคะ
แนวทางที่สำคัญเนี่ยหนีไม่ได้ในในในส่วนตัวที่เคยเป็นผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กเริ่มจากข้างในค่ะ
ค่ะ
ต้องเริ่มจากข้างในเริ่มจากใครก่อนไม่ได้เลยจะมาหวังพึ่งเขตพึ่งสพทพึ่งโรงเรียนอื่นพึ่งเครือข่ายไม่ได้ อย่างเดียวคือไม่ได้ แต่สิ่งเหล่านี้มันจะต้องมาเสริมเนาะหนุนเสริมให้ให้ความเข้มแข็งข้างในเนี่ย ข้างใน คีย์แมนสำคัญที่สุดโรงเรียนขนาดเล็ก คือผอ.โรงเรียน
ค่ะ
บุคคลคนนี้สำคัญและเขาก็ต่อมือกันได้นะจากคนก่อนก็เป็นสไตล์หนึ่งนะคะที่มีความเก่งและโดดเด่นเหมือนกันมีความเฉียบคมในในเรื่องของวิธีคิดที่จะพาโรงเรียนรอดนะคะพอคนนี้มาต่อภายในเวลาสามปีจากทุนเดิมที่คนก่อนทำไว้นะคะ อ่าก็สร้างความเชื่อมั่นให้คุณครูได้อันนี้ก็คือผอ.โรงเรียน จะต้องสร้างเชื่อมั่นนำศรัทธานำคิดนำทำ พาทำเนาะนำคิดนำทำพาทำนำชุมชนคิดเพราะว่าชุมชนเนี่ย ความเป็นดงน้อยเนี่ยเท่าที่ลองทราบมาเนี่ย ก็จะเป็นชุมชนที่ มีความเข้มแข็ง มีข้าราชการที่เป็นข้าราชการที่ประสบความสำเร็จ ในสาขาวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูเป็นผู้บริหารเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นตำรวจอยู่ในชุมชนนี้เยอะ
ค่ะ
นั่นคือผลผลิตเขาดีอ่ะผลลัพธ์ของเขาสุดท้ายเขาดี นะคะ ในส่วนนี้และก็ในขณะเดียวกันประกอบกับปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น คนนั้นคนนั้นน่ะเติบใหญ่พอเติบใหญ่แล้วก็อยู่อยู่ในเขาก็เฝ้ามองดูโรงเรียนเนาะ เขาก็มองดูโรงเรียนซึ่งซึ่งผอ.โรงเรียนเนี่ยจะต้องให้เกียรติเขาเยอะๆนะคะให้เกียรติเขาเยอะๆแต่ด้วยความได้เปรียบของผอ.ประเดิมเนาะเป็นลูกเขยบ้านนี้
ค่ะ <laughs>
อันนี้ผอ.โรงเรียนต้องเข้มแข็งนำคิดและก็สร้างเครือข่ายให้ได้เครือข่ายในนี้นอกจากจะเป็นเครือข่ายในชุมชน เครือข่ายกรรมการสถานศึกษาซึ่งจะต้องไป ไป โน้มน้าวจูงใจให้เห็นด้วยกับแนวทางที่เราจะพัฒนานะคะมันก็ต้องสร้างเครือข่าย นอกโรงเรียนคือเครือข่ายการเรียนรู้นะคะ ซึ่งผอ.ประเดิมก็มีความโชคดีก็เป็นเครือข่ายสพม
ค่ะ
นะภรรยาเป็นสพมนะ ก็ได้เหมือนที่เขานำกิจกรรมเข้ามาเนี่ยเป็นความโชคดีที่ลงตัวนะ
ค่ะ
ของท่านผอ.ประเดิมนะคะการที่ วินวินระหว่างโรงเรียนมัธยมในจังหวัดโรงเรียนที่หนึ่งโรงเรียนที่สองพัฒนาผู้เรียนระดับมัธยม ให้ทำกิจกรรมในชมรมวิทย์ชมรมคณิตชมรมอะไรของเขาพอทำเสร็จแล้วครูมัธยมจะทดสอบ นักเรียนก็เอามาลงพื้นที่มาจัดกิจกรรมที่นี่โดยที่โรงเรียนดงนักเรียนโรงเรียนดงน้อยสงเคราะห์และครูได้ประโยชน์ ในขณะที่เครือข่ายเขาก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งที่วินวินอันนี้คือผอ.
ค่ะ
ครูก็ต้องเข้มแข็งเช่นเดียวกันถ้าหากว่าผอ.คิดแล้วครูไม่โอเคด้วยเป็นไปไม่ได้
อืมค่ะ
แต่ในความเป็นผอ.ประเดิมนะสร้างศรัทธาให้ครูด้วยความไม่นิ่งดูดายทำทุกอย่างภารโรงก็ทำทำแทนภารโรงก็ทำทำแทนครูก็ทำทำได้ก็ทำ ถึงเวลาสอนก็ไปสอนพาทำอันนี้คือสร้างศรัทธาได้
ค่ะ
และในขณะเดียวกันเมื่อสร้างศรัทธาได้ทุกกิจกรรมที่พาทำอ่ะ
อืม
ยังนึกถึงวันที่ไปประเมินค่าย วันที่ไปส่งผลงานค่ายรักพงไพ่ท่านผอ.ประเดิมก็หอบหิ้วกับนักเรียนหิ้วต้นไม้หิ้วอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไปซึ่งยังไม่มีอะไร ด้วยคำพูดว่าผมไม่ได้มาเอารางวัล
อืม ค่ะ
ผมไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเอารางวัลที่หนึ่งสองสาม ผมมาหาเวทีให้ลูก ผมมาหาเวทีให้โรงเรียน และสุดท้ายก็ทุกคนก็ประทับใจแต่ในขณะที่ตอนนั้นท่านประเดิมมาอยู่ใหม่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านเกณฑ์การได้รางวัล ในระดับท็อปได้ก็เราก็เห็นว่าน้องคนนี้ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจและต่อเนื่องเนาะคงเส้นคงวาสิ่งเนี้ย
ค่ะ
ทำให้ครูเห็น ครูตุ๊กก็ไม่ธรรมดานะที่จะยอมรับผอ.แต่ละคนง่ายๆแต่คุณครูตุ๊กก็ยอมรับไปแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้
<laughs> เข้าใจ เข้าใจเลยนะคะ เป็นคีย์แมนที่สำคัญจริงๆค่ะ
<laughs> พอ ใช่ใช่แล้วครูก็ช่วยนะคะในบริบทของตนเองโดยครูก็ทำหน้าที่ดูแลนักเรียนนะคะอันนี้คือมันจะต้องยั่งยืนไปจากภายในเสร็จแล้วในขณะที่
ค่ะ
เขาทำผลงานเนี่ยทางเราเองเขตพื้นที่ก็ไม่นิ่งดูดายนะคะการที่เราจะ เรียนด้วยความที่ครูมันไม่เท่ากันมีไม่พอ มันมีน้อยมันจะต้องค่อยๆแบ่ง เราก็จะมองว่าในการพิจารณาเป็นบอร์ดกรรมการนะคะว่านอกจากเกณฑ์ที่เขากำหนดมาแล้ว หน่วยก้านของผู้บริหารล่ะ ถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วมันจะใช้คุ้มไหม อย่างเงี้ย ถ้าเอาไปแล้วเห็นผลงานอยู่เนื่องๆนั่นแสดงว่ามันต้องเกิดขึ้นจากข้างในให้ให้คนข้างนอกเห็นเกาะ เหมือนทรายไปหยิบโรงเรียนดงน้อยมาทรายก็ตามเห็นเห็นเห็นรางวัลลักษณะนี้จนเห็นจนเรามั่นใจว่าการที่เราจะให้ช่วยเหลือทรัพยากรในแต่ละอย่างลงไปมันจะไม่สูญเปล่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
แทนเป็นกระบอกเสียงแทนหน่วยงานต้นสังกัดอันนี้คือสิ่งที่ที่มองว่ามันจะทุกโรงเรียนขนาดเล็กต้องทำแบบนี้ แล้วก็ทำให้
อืม
ให้พูดชื่อโรงเรียนตัวเองอ่ะ และภูมิใจอ่ะ
นี่คือเป็น เป็นแนวทางสำคัญเลยนะคะ เผื่อว่าโรงเรียน อ่า เผื่อว่าเขตพื้นที่ เขตพื้นที่อื่นๆเนี่ยรับชมอยู่ตอนนี้ ท่านรองมีคำแนะนำไหมคะ ในการที่จะเข้าไปช่วยพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กในเชิงนโยบาย จะแนะนำอย่างไรบ้าง
ข้อแนะนำนะคะสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก จะช่วยยังไงบ้างนะคะ ศึกษานิเทศเราคือกลไกสำคัญ ให้ศึกษานิเทศเรา ลงพื้นที่บ่อยๆและรายงานข้อมูลขึ้นมาบ่อยๆนะคะในกรณีที่ลงไปช่วยเหลือบ่อยๆหยิบขึ้นมาในขณะเดียวกันทางเขตพื้นที่เองก็ต้องหาช่องทางลงไปเยี่ยม เพื่อให้กำลังใจ
ค่ะ
โรงเรียนขนาดเล็กเขาสู้อยู่แล้ว
ค่ะ
เขาสู้อยู่แล้วโดยเฉพาะชุมชนยิ่งไม่อยากจะโดนโรงเรียนถูกยุบเนาะ ถึงแม้จะทราบว่าคุณภาพจะไม่ได้เท่าเพื่อนก็ตาม เมื่อเขาสู้อยู่แล้วสิ่งที่สำคัญที่เขาต้องการเนี่ย เขาต้องการให้เราเห็นแสงเขาอะ เขาอยู่จุดไหนเราต้อง พูดถึงกล่าวถึงหาวิธีช่วย หาวิธีช่วย ในการจัดทรัพยากรลงไปก็ต้องหมุนเวียนกระจายไปให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึงปีนี้อาจจะไม่ได้พร้อมกัน ก็ต้องแบ่งกันไปในปีต่อไปในรอบต่อไปอันนี้คือคือมองมองหาเขาให้เห็น มองหาเขาให้เห็น และแต่ผอ.โรงเรียนขนาดเล็กแต่ละลงแต่ละ แต่ละคนนะซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นผู้บริหารใหม่เนาะ อ่าเราก็มีโค้ชมีอะไรอยู่แล้วก็ฝากให้ผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาที่ทำหน้าที่โค้ชโรงเรียนขนาดเล็กนะคะสร้าง
ค่ะ
เสริมพลังเนาะ เสริมพลังให้เขาเยอะๆ หาแนวทางให้เขาที่จะได้ไปช่วยผู้คนภาพถ้าเกิดทุกคน มองว่าตัวเองมีตัวตน ผู้บริหารระดับเขตทราบ รู้ว่าอยู่จุดไหนเขาก็จะพยายามทำหน้าที่ ให้ให้ดีอยู่แล้วตามความตั้งใจที่เขาเปลี่ยนสายงานมาเป็นผู้บริหารสถานศึกษา
ค่ะ
แล้วก็คนที่จะเปลี่ยนมารู้อยู่แล้วว่าชะตาชีวิตของฉันจะต้องได้เจอโรงเรียนขนาดเล็กแน่ๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าเรามองหาเขาให้เห็นหาเขาให้เจอและก็เสริมพลังให้เขาได้ทำหน้าที่ของผอ.โรงเรียนขนาดเล็กให้เต็มที่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการและก็ไม่เหลือบากกว่าแรงที่เราจะทำได้ ประมาณ
ค่ะเป็นแนวทางที่ดีมากๆเลยวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะท่านรองขอบคุณค่ะ